สวัสดีครับวันนี้เช้า วันที่สามสิบพฤศจิกายนหกสี่เป็นวันสิ้นเดือนพอดีนะครับผม ตอนนี้ผมเข้าไปที่ ที่สวนเรียนยังเข้าไปยังไม่ถึงต้นเรียนนะครับว่าน้ำท่วมปากทางนะครับปากทางเข้าแต่ท่วมยังไม่เยอะ ผมว่าตอนนี้มวลน้ำมหาศาล ที่ตกอยู่รอบบริเวณ เขาเรียกว่าอำเภอปลายพระยาตอนนี้กำลังไหลรวมกันมาลงคลองนะครับผมน่าจะ ทำน่าจะท่วมเพราะว่าท่วมปากทางเข้าแล้ว รอประมาณอีกสัก สี่ห้า ชั่วโมงหรือ รอตอนเย็นดูอาการว่าน้ำจะ เขาเรียกว่าน้ำจะขึ้นหนุนสูงสูงขนาดไหนนะครับมันจะท่วมสวนเรียนผมอีกเหมือนเดิมไหมครับผมเพราะเมื่อวานฝนตกทั้งวันตกไม่แรงนะครับแต่ว่ามันตกทั้งวันตกเรื่อยๆเลยมวลน้ำมหาศาลที่อยู่ประมาณเป็นพื้นที่ที่มันตกอยู่อาจจะ หลายหมื่นไร่ตรงนั้นแล้วก็น้ำทุกสายก็จะลงมาหาที่คลอง คลองที่ สายหลัก ที่ติดสวนเรียนผมตรงนั้น ผมก็กลัวมันท่วมสวนเรียนผมก็เลยมาเตรียมเตรียมอุปกรณ์ไว้หนึ่งคือเนี่ยนะครับน้ำหมัก น้ำหมักปลาทะเลตรงนี้นะครับ เนี่ยผมใส่แกลลอนไว้แล้ว แล้ว สี่ลิตรนะครับสี่ลิตรสี่ลิตรแล้วก็เนี่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับไตรโคเดอร์มาเนี่ย ไตรโคเดอร์มาอันนี้ ผม เชื้อราสดนะครับผมเพาะเองอันนี้เพาะด้วยข้าวเหนียวครับไม่เปียกนะครับมันข้าวเหนียวมันมันแตกสปอร์ดีนะครับเนี่ย ซื้อหัวเชื้อมาแล้วก็มาเพาะกับข้าวเหนียวหุงข้าวเหนียว แข็งนะครับแตกอันนี้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ไม่เละนะครับ คือตรงนี้น้ำหมักปลาทะเลผมจะมาให้ดูผมทำทำเองนะครับผม ลดค่าใช้จ่าย เนี่ย น้ำหมักปลาทะเล ผมจะกวนให้ดู มันจะออกสีแบบนี้ ลักษณะสีเหลืองนี้กลิ่นหอมๆครับหอม หอม อี เอ็น อี เอ็ม กับไอ้ กากน้ำตาลกากน้ำตาลผมเติมเติมทุกเดือนนะครับ ถ้าไม่เติมทุกเดือนมันจะเน่าทำให้น้ำหมักปลามันเน่าอันนี้ผมจะมาอธิบาย มาอธิบายสี่ลิตรตรงนี้นะครับ น้ำหมักปลาทะเลสี่ลิตรตรงนี้ปุ๊บ สี่ลิตรตรงนี้ น้ำหมักล้วนๆเลยนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีน้ำผสมนะครับอันนี้คือไตรโคเดอร์มาผมจะเอาไตรโคเดอร์มาหนึ่งถุงตรงนี้นะครับ เทเข้าไปในน้ำหมักปลาทะเลตรงนี้แล้วก็จะทำการหมักกันมาทิ้งไว้นะครับ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเพื่อเพื่ออะไร เพื่อให้ให้สปอร์ตัวนี้ขยายตัวนะครับผม คือสปอร์ไตรโคเดอร์มามันจะไปกินน้ำหมักปลาทะเลไปฆ่าเชื้อรา ฆ่าเชื้อราตัวนี้ให้หมดจดประมาณเจ็ดวันแล้วก็สปอร์มันจะก็จะแตกเพิ่มสมมติว่าสปอร์สปอร์ตัวนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยตัว ผมใช้คำว่าเป็นตัว หนึ่งร้อยตัวถ้าผมเอาเข้าไปกินกับน้ำหมักปลาทะเลมันอาจจะแตกเป็นแสนๆตัวนะครับ ถ้าเขาเอาเข้าไปรวมตรงนี้ไปหมักกันไว้ เจ็ดแปด วันนะครับมันอาจจะขยายนะครับ เป็น อาจจะเป็นแสนๆตัวตรงนี้ ผม ผมได้น้ำหมักปลาทะเลตรงนี้หมักได้เจ็ดวันแล้วผมจะเอาไปทำอะไร ผมจะเอาไปผสมกับน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับ หนึ่งพัน ลิตร เพื่อ หนึ่งพัน ลิตร ผมเอาไปไม่ได้ไปฉีดพ่นทางใบนะครับเพราะว่าผมใช้ปริมาณน้ำหมักปลาทะเลเยอะสี่ลิตร ถ้าเปรียบเทียบน้ำ น้ำ น้ำเปล่ายี่สิบลิตรน้ำหมักปลาทะเลของผมเท่ากับ แปดสิบซีซี ปกติผมไปฉีดพ่น ทางใบใช้ปริมาณอยู่สี่สิบซีซีต่อน้ำหนึ่ง ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับแต่อันนี้ผมจะเอาไป เขาเรียกว่าไปลดทางดินไปฉีดพ่นทางดินนะครับ คือไปไปให้เสริมทางดินคือตรงนั้นให้ให้รากดูด หนึ่ง คือไปไล่เชื้อราไล่คือมันมีราไตรโคเดอร์มาตรงนั้นไปไล่ราจากจากจากรากจากดินฆ่าเชื้อราในพื้นดินนะครับ ในพื้นดินขึ้นมาแล้วก็เข้าทางรากดูดทางรากไล่จากทางรากเข้ามาหาท่อน้ำเลี้ยงหาท่อน้ำเลี้ยงเสร็จแล้วก็ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปฆ่าเชื้อรา บริเวณตรงที่ใบ ในเยื่อใบอะไรต่างๆนะครับคือฆ่าให้หมดจดเลยคือให้ทางดิน คืออีกคือพูดง่ายๆเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับผม เรียกว่า ไม่มีที่อื่นที่ถ่ายทอดนะครับผม ตรงนี้ผมมาให้เก็บความรู้เล็กน้อยใครจะเอาไปทำก็ได้นะครับผม อันนี้ก็เปิดเผยแล้วครับเป็นตัวหนึ่งน้ำหมักปลาทะเลบอกชื่อได้เลยครับไอตัวนี้ นอกจากไอผมให้ให้ให้น้ำหมักทางราก ทางดินเสร็จแล้วผมยังมีปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยหมัก ขี้วัวสด น้ำหมักปลาทะเลผสมไตรโคเดอร์มาส่วนนั้นก็เป็นลักษณะเหมือนกับ น้ำหมักปลาทะเลลดทางดินนะครับมันก็กินขึ้นไปทางรากเหมือนกันเป็นลักษณะเดียวกันแต่อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า เราไม่ต้องไปหมักอะไรนะครับ ไป ลดขั้นตอนไม่ต้องไปหมักปุ๋ย ผสมปุ๋ย ผสมปุ๋ยนะครับ ต้องใช้เวลาในการหมักปุ๋ยอะไรต่างๆอันนี้เราลดขั้นตอนคือเอาไปให้ให้ทางดินได้เลยผสมกับน้ำหมักปลาทะเลไปลดทางดินได้รวดเร็วไม่ต้องใช้เวลาใช้เวลาประมาณหมักประมาณ เจ็ดแปด วันเท่านั้น หนึ่งอาทิตย์เราไปใช้ได้แต่ถ้าปุ๋ยหมักผมใช้เวลาหลายเดือนเป็นปีนะครับตรงนั้นเราให้ทางดินปุ๋ยหมักคือให้ทุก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 สิบวันนะครับ อันนั้นมีการเตรียมการไว้คือแผนการใส่ปุ๋ยครับอันนี้แผนเขาเรียกว่าเสริมเสริมอีกทีหนึ่งเร่งด่วนครับเร่งด่วนเขาเรียกว่าเร่งด่วนผมให้ทุกเดือนเดือนละ เดือนละครั้ง นี่ครับ เคล็ดลับง่ายๆ คือตัวนี้น้ำหมักปลาทะเล สี่ลิตร สี่ลิตรต่อน้ำต่อน้ำต่อน้ำหนึ่งพันลิตรนะครับน้ำเปล่าหนึ่งพันลิตร สี่ลิตรนี้ผมมาผสมหมักกับไตรโคเดอร์มาหนึ่งถุงนะครับ หนึ่งถุงเพื่อเอามาฆ่ารา ให้หมดจดในน้ำหมักปลาทะเลตรงนี้แล้วก็เป็นการ ทางเสริมได้เพาะเพาะขยาย เชื้อไตรโคเดอร์มา จากในหนึ่งถุงสมมุติว่ามีหนึ่งร้อยตัวนะครับมันอาจจะขยายได้ อยู่ประมาณเป็นแสนแสนหรือเป็นล้านตัวนะครับผมโอเคนะครับอันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง ผมยังไม่ใส่ สูตรที่สองผมจะทำการหมัก ลดทางใบ ทุกๆห้าวัน ห้าถึงเจ็ด วันนะครับสูตรที่สองผมลดทางใบคือหมักทิ้งไว้ลักษณะการหมักก็เหมือนกันเจ็ดวันขึ้นนะ เจ็ดถึงสิบ วัน คือเติมเชื้อไตรโคเดอร์มา เนี่ย ก็ประมาณประมาณหนึ่งถุงนะครับประมาณหนึ่งถุง หนึ่งถุง หนึ่งถุงแล้วก็ น้ำหมัก น้ำหมักปลาทะเลสี่สิบซีซีนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็เติมน้ำให้เต็มแล้วก็เขย่าหมักทิ้งไว้เจ็ดวันเอาไปฉีดพ่นลดทางใบเป็นอาหารเสริมนะครับนอกจากทางดินเสร็จแล้วก็ลดทางใบ คือเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มอาหารเสริม เราลดไม่เยอะ ลดไม่เยอะทางใบนะครับทางดินอาจจะลดเยอะหน่อยพัน น้ำ หนึ่งพัน ซีซีแต่ลดลดทางใบผมสิบไร่ใช้ประมาณอยู่สองถังนะครับ สี่สิบซีซี ไม่เยอะให้ทางใบให้ทุกๆห้าวันโอเคเดี๋ยวผมจะผสมแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้สูตรเข้มข้น น้ำหมักปลาทะเล สี่ลิตรผสมไตรโคเดอร์มาหนึ่งถุงนะครับถังนี้หนึ่งถุงแล้วก็เอาไปผสมน้ำ หนึ่งพันลิตรอันนี้ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะหมักทิ้งไว้อยู่ประมาณเจ็ดวันอันนี้เป็นสูตรเข้มข้นลดทางดินนะครับลดทางดิน อันนี้สูตรลดทางใบนะครับน้ำหมักปลาทะเล สี่สิบซีซีต่อ ต่อน้ำอยู่ประมาณสี่ลิตรนะครับผมนี่หมักสี่ลิตรแล้วก็ไตรโคเดอร์มาหนึ่งถุงนะครับมีสองถัง สวนผมสิบไร่นะครับผมใช้อยู่เนี่ย สองถังถังนี้เอาไปผสมน้ำยี่สิบลิตรนะครับทั้งหมดเลย เนี่ย ผมใช้อยู่สิบไร่ เรียนมาสองร้อยต้นเรียนเล็กอยู่ครับผม โอเคนะครับอันนี้เคล็ดลับ ปกติเคล็ดลับเล็กน้อยๆที่ผมถ่ายทอดนะครับถ่ายทอดมีอะไรก็แบ่งปันนะครับ แต่ถ้า อันนี้เป็นการทดลองอยู่นะครับผม ผมผมทำมาแล้วหนึ่งเดือนก็ไม่เห็นทุเรียนตายแล้วก็ทุเรียนแตกใบก็สวยนะครับผม ตั้งแต่ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยขี้วัวสด ผสมน้ำหมักปลาทะเลแล้วก็ผสมขั้นตอนสุดท้ายไตรโคเดอร์มานะครับผม สามเดือนแล้วทุเรียนก็แตกยอดแตกอะไรเชื้อลงเชื้อราอะไรก็ยังไม่เห็นผลเป็นการทดลองนะครับผมแล้วก็น้ำหมักปลาทะเลตรงนี้ ผมมาทดลองใช้ หลังน้ำท่วมนะครับผม เขาเรียกว่า ความรู้ตรงนี้มันสามารถขายได้นะครับ บางคนเขาไม่ถ่ายทอด แต่เขาทดลองแล้วได้ผลปุ๊บเขาจะ เขาเรียกว่าเขาจะทำสูตรของเขาแล้วเอาไปขายเขาไม่บอก เขาก็บอกว่าเนี่ย มันคือซุปเปอร์ ซุปเปอร์ไตรโคเดอร์มา ครับผม โอเค ให้ทางดินนะครับอันนี้คือซุปเปอร์ไตรโคเดอร์มา สูตรที่สองให้ทางใบ ไอ้ตรงนี้ทำไมผมถึงเอามาถ่ายทอด ก็คือถ้าใครอยากทำทำเองสามารถทำได้ใครที่ไม่อยากทำ ผมดูแล้วถ้าวิเคราะห์อีกหลายคนนะครับยุ่งกับงานกับการอะไรต่างๆคนไม่ยุ่งก็ คือทำคนที่มีมีเขาเรียกว่าศักยภาพในการซื้อขายได้ตรงนั้นปุ๊บเขาก็จะหาซื้อซื้อขายนะครับผมเขาไม่มีเวลาที่จะมาทำตรงนี้ผมก็เลยว่าถ้าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งผมทำผลสำเร็จผมก็ จะขายพูดง่ายๆแต่นี่เป็นการทดลองผมอยู่ ตอนนี้คือการทดลองผม ผม ทดลองอยู่ว่า ในอนาคตข้างหน้าเป็นยังไงถ้ามันสำเร็จขึ้นมาผมก็จะทำขายครับผมแล้วผมก็บอกผมไม่ปิดบังครับผมไม่ปิดบัง ใครจะทำเองก็ได้แต่ศักยภาพคนที่เขา เขาไม่มีเวลาตรงนั้นเขาต้องซื้อแน่นอน โอเคแล้วคนปลูกเรียนไม่ใช่น้อยๆนะครับจำนวนเยอะถ้าใครคิดจะเอาสูตรผมไปทำขายตรงนี้ รู้วิธีการผสมตรงนี้แต่คุณไม่รู้วิธีการ เขาเรียกว่าผสมน้ำหมักปลาทะเลผมใช้อัตราส่วนการหมักถังสองร้อยลิตรตรงนั้นน่ะมันก็มีสูตรของผมส่วนนี้ผมไม่ขอบอกนะครับเพราะสูตรนี้ผมว่ามันมันมันเป็นของส่วนตัวผมผมทำการทดลองตรงนี้ผมลงลงทุนและลงแรงตรงตรงนี้แล้วก็ เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกับทุเรียนของผม อันนี้คือเรื่องจริงนะครับผม มาทดลองใช้ตรงนี้เราก็จะเป็นสูตรของผมจริง มันมีอีกหลายสูตร สูตรทางทางเขาเรียกว่ากรมพัฒนาที่ดินเกษตรเขาให้มา หมักปลาทะเลฟังผมดีๆนะครับ ปลาทะเลสี่สิบ สี่สิบโล สี่สิบโล แล้วก็พอดสอง พอดสองก็ได้ อี เอ็ม ก็ได้นะครับผม อย่างผม ใช้ อี เอ็ม อี สมมติว่า อี เอ็ม ผมใช้ อี เอ็ม อยู่ประมาณ สิบโล สิบโล แล้วก็กากน้ำตาล ยี่สิบโล หมักถังสองร้อยลิตร แล้วก็เติมน้ำให้เต็มถัง แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้จนกว่า น้ำหมักปลาทะเลย่อยสลายหมดครับ คือปลาทั้งกระดูกอะไรตรงนั้น อันนี้สูตรของ เขาเรียกว่าการเกษตรนะครับ ที่เกษตรเขาเขาวิจัยและวิเคราะห์ออกมาแล้วไปทำได้ตรงนั้น แต่ว่าของผมไม่อย่างนั้นของผมสูตรเข้มข้นนะครับแต่แต่อันนี้สูตรของผม ไม่สามารถบอกได้นะครับ เพราะว่า สูตรตรงนี้มันมีมูลค่าเพิ่มได้ สำหรับคนที่คิดค้นออกมานะครับผม สำหรับคนที่เข้ามาในกลุ่มเรียนตรงนี้นะครับ คือเข้ามาเป็นเพื่อนผมใน Facebook ตัวนี้ผมผมก็ดีใจนะครับที่ตอบรับเป็นเพื่อนจากผมที่ผม ได้ขอรับเป็นเพื่อนตรงนั้นก็ดีใจได้เข้ามาดูเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ผมทำตรงนี้แล้วก็เอาไปปรับใช้ของตัวเองนะครับผมถ้ายังไงก็ ช่วยแชร์ผมหน่อยครับ หรือกดไลค์ติดตามผมได้ที่ Facebook นะครับกีฬาว่ายน้ำครูจำรัสอีกช่องทางหนึ่งครับ ติดตามผมได้ที่ YouTube ฟาร์มโคจ่าจำรัสนะครับ สวัสดีครับผม